ล่าสุดคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเห็นว่าเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วระบุว่า โยโกะไม่น่าจบชีวิตด้วยตัวเอง และแฟนหนุ่มนี่แหละมีพิรุธอย่างมาก
ให้บกนห้าไว้ทั้งหมดสิบห้าคำถามนะครับนะให้บกนห้าไปทำให้สิ้นสงสัยเช่น อย่างคุณแม่สงสัยเรื่องกล้องทำไมถึงเที่ยงคืนแล้วก็ไปตีสองกว่าแล้วก็ไปตีสามกว่าเนี่ยก็ไปก็ปรากฏว่าทาง ชุดบกนห้าเนี่ยก็ไปไล่กล้องไล่กล้องใหม่ทั้งหมดเลยคือจริงๆเขาอ่ะสามารถเข้าห้องได้เอางี้ว่า อ่านะครับแล้วก็เขาเป็นคนบอกบุคคลอีกคนนึงนะครับโดยผ่านบอกว่าให้เข้าห้องได้อย่างไรทำไมเขาเนี่ยเราก็ตั้งคำถามนะว่าทำไมเขาเนี่ย นะบอกว่าติดต่อไม่ได้แล้วทำไมไม่เข้าเองอ่าทำไมต้องนั่งรอตั้งแต่ตีสองอย่างถึงตีสี่นะครับแต่เนี่ยเราก็เป็นคำถามที่เราตั้งกับตำรวจเหมือนกันว่าต้องไปทำให้มันสิ้นสงสัยได้ว่าได้อยู่ข้างล่างอ่ะเออถ้าคุณไม่อยู่ในที่เกิดเหตุเลยเนี่ยมันก็จบถูกไหมครับแต่บอกว่า วันที่น้องเนี่ยเสียชีวิตน่าจะประมาณหนึ่งพฤศจิกามากกว่านะครับเพราะว่าเจอศพวันที่สองใช่ไหมอ่าก็ให้ไปเช็คโทรศัพท์ว่าอ่าระหว่างวันที่สามเอ็ดหนึ่งเนี่ยสองเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนแน่สิ่งหนึ่งที่ผมก็ให้ให้ให้ข้อสังเกตเขาว่าทำไมหลังจากดื่มเนี่ยทำไมจะต้องเอาไซยาไนด์ไปใส่ในตู้เซฟทำไมไม่วางบนโต๊ะใครเป็นคนเอามาให้แน่ผู้ชายหรือผู้หญิงอ่าแล้วก็ซื้อมาจากไหนถ้าถ้าบอกว่าน้องฆ่าตัวฆ่าตัวตายเองเนี่ย ก็ต้องดีแคร์ให้สิ้นสงสัยคุณแม่สงสัยประเด็นไหนตำรวจต้องตอบให้ได้อะ
คือเป็นการตั้งตั้งข้อสงสัยจากทางฝั่งของคุณอัจฉริยะซึ่งก็จะคล้ายๆกับคุณแม่นะครับแต่ว่า เมื่อช่วงเที่ยงเนี่ยทางตำรวจก็บอกว่าจริงๆมันมีหลักฐานบางอย่างซึ่งไม่ได้เปิดเผยกับสื่อ
อืม
ซึ่งจะเป็นหลักฐานสำคัญซึ่งเดี๋ยววันพุธเนี่ยวันพุธที่จะเชิญคุณแม่เนี่ยก็จะให้คุณแม่ได้เห็นทั้งหมดด้วย ก็เดี๋ยวรอฟังดูนะครับว่าสรุปแล้วคดีนี้มันจะเป็นยังไง
ค่ะ
เข้าใจในมุมของครอบครัวนะครับครอบครัวของผู้ตายซึ่งติดใจอ่ะคนเป็นแม่ติดใจลูกไม่เคยส่งสัญญาณอะไรเลย แล้วอยู่ดีๆวันนี้มันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมา แสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณโยโกะด้วยครับ
เสียใจด้วยจริงๆนะคะ คือมูลเหตุก็เรื่องหนึ่ง แต่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมทักมาเยอะมาก ตัวสารพิษที่ใช้นะคะ ทำไมมันหาง่ายจังเลย
นั่นสิครับ